นี่พามาดูหอยทากที่เพาะไว้นะครับ เยอะมาก เริ่มจากสองตัว ตอนนี้แบบโอ้โหออกลูกหลานเยอะมาก หอยทากเนี่ยโตเต็มที่อ่ะ จะตัวเท่ามือใหญ่กว่ามือคนอีก จากสองตัวคิดดูสิครับ ขยายพันธุ์แบบโอ้โห เยอะมากครับ อาจจะต้องขยายที่เพาะเลี้ยงหน่อย แป๊บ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 เยอะจัด คือปกติเลี้ยงมันอยู่ในดินพอแบบวันไหนฟ้าฝนแบบชุ่มชื้นมันก็ออกมากัน ไว้ถ้ามันตัวเท่ามือเท่าแขนหน่อยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเทียบ จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกัน